นี่ก็มาอยู่กันใน ไอ ดี บินดุกันอีกแล้วนะครับ ตู้กาชาที่เพิ่งเข้ามาใหม่ก็ โห นี่เป็นตู้ปีใหม่นะครับ อันนี้ มีสองตัวที่น่าได้ ไปเลย สี่สิบหกตัว เห็นมีคนบอกเลยบอสแตกมาดู แต่จริงหรือเปล่า โหยับแน่วะ เลดบอสแตก ผมว่าไม่น่าใช่แล้วเนี่ย ใช่เหรอเนี่ย อาการออกแล้วเนี่ย เหม็นหึ่งอะ เหม็นหึ่งอะ หึ่งจัดอะ โอ้ย เราก็หมุนจัด เฮ้ย โอ้ ท้อว่ะ โอ้ย หึง เหม็นเลย เหม็นเหม็นเลย ไหนใครบอกบอส บอสเลดแตกเนี่ย อืม แตกตรงไหน โอ้โห หึงอะ เหม็นอะ เหม็นจัดอะ ช็อตเนี่ย โอ้โห ดูดิ เหม็น เหม็นเหม็นเลย ดู เหม็นเหม็น เหม็นเหม็นเลย เหม็นเหม็น หึงหึง หึงจัดอะ ผมบอกให้แค่นั้นแหละ หึง โอ้ เลแตกของแท้ แต่คือบอสไม่ออกเลยอะ ยังได้อยู่เว้ย ยังได้อยู่เว้ย โอ้โห หมดฟิลเปิดเลยว่ะทุกคน จะหมุนอย่างเงี้ย โอ้โห ไหวนะ โอ้ โอ้ย ปิดเซลก่อนไหม รีรีกงรีเกมไหม ปิดเซลก่อนไหม หรือยังไง โอ้โห บางทีคนเปิดก็ท้อนะเว้ย โอ้ โห แล้วผมเมื่อกี้ผมเข้ากาชาไม่ใช่หรอ หึงหึง หึงหึงเลย ไหนใครบอกบอสออกได้ หึงจัดอะ หึงอะ โอ้โห แล้วหมดตูดเลยฮะ ช็อตนี้ หมดตูดหมดตัวหมดใจ เดี๋ยวน่าได้เปิดตอนสี่ทุ่มอีกรอบนึง เดี๋ยวมาดูกัน โอ้โห หึงอะ เหม็นอะ ไม่มีให้แลกก็ได้ โอ้ย เดี๋ยวนึกก่อน เดี๋ยว ผมต้องไปรอโห ได้อยู่ได้อยู่ ตามมาตอนที่ผมคนอ่าตัวพร้อมอีกรอบแล้วกันนะครับ มาถึงแล้วทุกคน วินาทีที่ผมจะได้ทำนาทีโอ้ยรอเป็นชาติ ไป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  โอ้ยคิดเลย คิดเยอะปวดหัว คิดทำไมเยอะแยะไม่ใช่แล้ว มาได้ความสามารถ อมตะ ไม่ต้องกลัวแล้วไม่กลัว คูดาวก็จะอยู่ที่ สี่จุดห้า นะเพราะว่าใส่เกียร์ลดแร่ด้วยให้ไม่จะลดคูดาวด้วย ก็จะลดมาหน่อย มา เมื่อกี้เรายังไม่มีตัวนี้นะ นี่แร่น้อยผมว่าไม่ค่อยมีผลอะไรหรอกนะ แต่บินดูเนี่ยแหละ น่าเอารองเท้าอ่ะแต่ รองเท้ามีไม่พอนะเดี๋ยวผมค่อยรอพรุ่งนี้ละ ที่ผมคิดไว้อยู่ว่าผมจะใส่เกียร์ประมาณไหนนะ เดี๋ยวรอดูว่าผมใส่เกียร์แหวกแน่นะครับ ตัวนี้ผมใส่เกียร์ค่อนข้างแหวกเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง เดี๋ยวไม่รู้แหวกมันจะดีหรือเปล่านะ โอ้ย หน่วงจริง ขอแค่ไม่มีการบินแล้วนะครับตอนนี้ผมขอแค่ไม่มีการบินกับตัวข้าม ที่ข้ามมาตีป้อมได้ก็โอเคละ เดี๋ยวผมจะให้ดูวิธีการเล่นของบินดุนะครับง่ายๆนะ เล่นแบบว่าถอดสมองได้เลยนะครับ นี่นะ เล่นแบบถอดสมองเนี่ยแต่ว่าไอ้คอมโบนี้มันจะแพ้หยุดห้าวิอย่างที่ผมบอกว่า คือ มันต้องรีค่อยความสามารถไม่ไม่เจอหยุดห้าวิด้วย ให้ความสามารถเจอเขาเรียกว่าไงนะ เอ่อความสามารถ การหยุดห้าวิ ด้วย นะครับ ไม่งั้นก็จะทำลูปไม่ได้เนาะถ้าสมมติว่ามันโดนอ่ะโดนหยุดห้าวิก็คือจบ เพราะงั้นเนี่ย ต้องทำเก้าดาวด้วย ถึงจะเจอได้ทุกทีมนะ เมื่อกี้ที่ผมพัดเพราะว่า ผมกลัวเอ่อ กลัวไอ้มันโดนหยุดห้าวิเนาะแล้วมันสั่งมาไม่ทันนะ นี่ผมไหวหมดนะครับ ผมว่าถ้ายังทำไม่ได้ผมว่ารีหนีหยุดห้าวิก็ดีนะ ผมว่ามันก็ ไม่ค่อยอยากเจอหยุดห้าวิอ่ะ อันนี้เขาไม่มีหยุดห้าวิไงผมก็ชนะนะ อันนี้คือการันตีชนะนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยนี่คือการันตีชนะละ ยังไงเขาก็ชนะผมไม่ได้นะ เนี่ยคือยังไงก็แพ้เขาอะ เอามาตะมาละ โอ้ยโกบ้านโก โกบินเขาตีบ้านแตก แล้วป้อมหัวเป็นป้อมไอ้นั้นด้วยไง ยังไงก็ชนะ เนี่ยผมบอกแล้วยังไงก็ชนะ ขอแค่ไม่เจอตัวการบินอะ ยังไงก็ชนะ กับหยุดห้าวิ แล้วก็ตัวข้าม อันนี้มันจะข้ามมาตีป้อมได้ไหมอ่ะ ผมว่าข้ามอ่ะก็แนะนำว่ารีทิ้งได้เลยนะ ข้ามกับบินไม่ไม่ได้ข้ามกับการบินนะ นี่การบินนะก็ก็รีทิ้งไว้ก็ได้ ไม่ต้องไปเสี่ยงอ่ะ เจอข้ามก็รีเจอ เจอพวกข้ามแบบไมกี้เอเลนล่างหนึ่งล่างสองว่างไปเนี่ยไมกี้ก็รีนะ เพราะว่ามันข้ามมาตีบ้านเราได้ต่อให้ตัวชนเราอมตะนะมันก็ข้ามมาตีบ้านเราได้อยู่ดีนะเพราะงั้นก็ แนะนำว่า ถ้าเป็นไปได้ก็ พยายามหนีไอทีมพวกนี้นะ ไอทีมนี้น่าชิลแล้ว ชิลจัดอะ แล้วป้อมอย่างนี้ด้วยน่าจะไว แต่ไม่ต้องแปลกใจนะว่าทำไมตัวบินผมยังไม่เร็วเท่าที่ควรนะคือมันยังไม่ใช่ร่างแม็กด้วยนะครับ โหแต่เพิ่มแร่โหดจริงว่ะทุกคน เนี่ยคือมันต้อง ต้องมีไอ้อะไรอะ เอ่อ รองเท้าอีกชิ้นหนึ่งอะ ใส่ให้ตัวบินอะ ว่าอย่างนี้แร่มันหนักไปนะแร่ไม่มีลดแร่เลย แล้วดูดิสามตัวบินไม่ได้เนี่ย ยังไงก็ได้แต่ขอให้สั่งไอ้มูนเนี่ยจบ แต่ผมต้องใช้เทมด้วยว่ะคือแบบ กลัวสั่งมูนไม่ได้แล้วป้อมแตกอะดิ ห้าจุดสี่ค่าต่ำ อ๋อ เกียร์แบบสู้ชีวิตอะ แต่ชีวิตสู้กลับอะ โอ้โห อันนี้คือเขาแบบดวงดีนะเนี่ย เออผมก็ไม่สู้ดีกว่านะบินผมน่าจะสู้เขาไม่ไหว เออผมนะเขาน่าจะตีป้อมผมแป๊บเดียวแตกนะ ถ้าทีมเขาบินดีกว่าเราไม่ต้องไปฝืนก็ได้นะ เราก็เล่นของเราชิวๆเออ เนี่ยพอมันแร่เยอะแล้ว เดี๋ยวผมว่าต้องเปลี่ยนช่องท้ายด้วยว่ะไอ้มูนเนี่ย โอเคไม่มีอะไร มูนแร่เก้าร้อยเลยเหรอ ถ้าช่องกลางมันเป็นของสายว่องไวก็ดีนะ เรือกับรถแร่จบเลย ง่ายเลย เนี่ยก็ดีนะ มันข้ามมาตีป้อมเราได้เราก็ไปก่อนเลย ขอคิดก่อน แต่ช่องกลางก็ต้องเป็นรถคูลดาวน์แหละ หรือว่าช่องกลางช่องหน้าเป็นคาถาเหรอ ผมว่าต้องน่าจะต้องแบกอะ เออต้องไปลดแร่จากตัวอื่นเอานะ โดยเฉพาะไอ้ตัวบินเนี่ย ไปมาตะนี่งกไอเทม เนี่ยต้องระวังแค่อยู่ห้าวิอ่ะเนี่ยเดี๋ยวดูดิ ถ้าโดนอย่างนี้นี่คือหยาบแล้วนะ แล้วเขามีการบินด้วยป่ะน่ะอ๋อ เขามีบอสการบินด้วยผมก็ลืมดูผมก็นึกว่าบอสมันเป็นตัวปกติที่มันไม่มีการบิน โอ้แต่เขามีการบินแล้วยิ่งเป็นธาตุมืดด้วยก็ไม่เหลือดีครับรออะไรอ่ะ ไม่ได้สกิดป้อมผมบอกเลย โอ้เป็นบอสธาตุมืดด้วยเอามาเป็นเนียนๆไง เดี๋ยวผม ไม่รู้โอ้สยองอะดิ โอ้ยโดนอยู่ท่านี้ไม่พอโดนบอสอีกโอ้ยับว่ะ ถ้าเรารีทีมพลาดอย่างนี้ก็จะเป็นอย่างนี้แหละนะครับเราลืมดูว่าไอ้บอสตัวนี้มันกันบินนะบอสกันบินนะมันมีแบบบอสเกินอะไรอย่างเงี้ย นะครับก็ตามนั้นเลย นะ เดี๋ยว มาเปิดกันต่ออีกสักหน่อยนะ มีอีกยี่สิบเลยโอ้โห เดี๋ยวรอคิดดูก่อนว่าผมน่าจะได้หกร้อยอ่ะแต่ผมก็ไม่ค่อยอยากจะเปิดเพราะว่า กลัวไม่ออกอ่ะกลัวเหมือนไอ้รอบไอ้ ksm อ่ะ ถามว่าผมก็ เออได้ไหมมันก็ได้อ่ะแต่คือ มันก็นะ เนื้อพีร้อยผมก็ใกล้ละ นี่ แต่คือถ้ามันไม่ได้มันก็หยาบไงแต่ถ้าเราสมมติเรามีเพชรอะอย่างน้อยเราก็จะเก็บได้เปิดเกียร์รอบหน้าอะไรอย่างเงี้ย เผื่อก็ได้เผื่อใส่ให้บินดุได้อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าที่จริงบินดุอะเราไม่จำเป็นต้องไปซีเรียสว่าเราจะต้องได้ปืนนะครับแต่ถ้าได้มามันก็ดี แต่ถ้าไม่ได้อะเราก็ไม่จำเป็นต้องซีเรียสเพราะเราก็ไปเอารอบอื่นก็ได้ เราไม่จำเป็นต้องไปหวัง ออฟแปดดาวก็ได้ครับออฟแปดดาวอ่ะมันได้จากสองแหล่งนะที่มันจะเข้ากับตัวบินก็คือหมวกแกล็บ หมวกแกล็บกับไอ้ปืนนะที่ผมนึกออก นี่ปืน สองอันนี้เข้าแกล็บ ในอนาคตผมมองว่าก็ไปลุ้นเอาเอาหมวกแกล็บเอาก็ได้ค่าเราเก็บเพชรไปเรื่อยๆผมว่าแล้วสักครั้งอ่ะมันมันก็ต้องหลุดมาแหละ มันก็เลียวนาร์ดอ่ะมันก็ไม่ได้ออกยากนะครับ ก็ดูเอาแล้วกันนะเลียวนาร์ดผมก็ เนี่ย เดี๋ยวก็หลุดมาเดี๋ยวก็ออกมานะครับ อะไรอย่างนี้นะเราไปรอลุ้นเอาจากตรงนั้นก็ได้ นะถ้าถ้าถ้าทุกคนไม่รีบอ่ะก็ ใช้อย่างนี้ไปก่อนแล้วก็อดทน แล้วก็เอาไปเปิดเกียร์ แล้วตั๋ว ก็ไปเปิดตัวแค่นั้นแหละ ไม่มีอะไรเยอะ ผมจะได้อีกสิบตั๋วตอนสี่ทุ่มมาเดี๋ยวมาดูกันนะว่ามันจะเจอหมูหรือจ่า เดี๋ยวขอตัดสินใจหน่อยแล้วกันนะผมจะเปิดดีไหม แต่ดูท่าแล้วไม่ค่อย อืม เดี๋ยวค่อยคุยกันนะมา ปึ๊บ ผลิตน้ำยา ไปออกเลย ผมจะได้ไม่ต้องใช้เพชร ไม่ต้องคิดจะใช้เพชร เออ โอ้โห เรียบร้อย ต่อไม้ อยากเก็บไปเปิดเกียร์ดิ มาผมมาเก็บตั๋วจากอันนี้อีกสอง นี่สามนี่ เออ ล้วนๆว่ะ โอ้ไม่ทัน สยองอะดิ ช็อตนี้อ่ะ ก็อาจจะต้องรี โอ้ นี่ผมปล่อยตรงแล้ว มันก็ใช่ว่าจะทำติดทุกรอบอะนะ สยอง ชื้อ แค่กดได้ อ่า เดี๋ยวผมไปรับผลนะ แค่กดถูกโอกาสชนะก็เกินครึ่งอะ คู่นะเดี๋ยวนะ นี่ไง ใครกี่ใบ อ๋อใครสอง ไป ปึ๊บ โอ้ไม่ทันเนาะรีเลย ผมนับช้าไป โอ้ช้าไปนิดนึงแล้ว แล้วใครที่ผ่านด่านยากผมว่าเอาเทคนิคแบบนี้ไปใช้ได้นะผมว่า ทำให้ด่านยากกลายเป็นด่านง่ายเลย ห้าจับจุดได้อยู่ โอ้ย ได้ตึงได้ตึง โอ้แต่แบบไม่อยากเสียเพชรจริงๆนะเนี่ย ผมว่าถ้าไปเปิดอ่ะเก็บอ่ะไปเปิดรอบไอ เอ่อ อะไรนะ รอบกุมภาไม่ใช่กุมภาดิ กุมภาเป็นโดนแปดดาวผมว่าไม่ค่อยดี คือ โดนข้างหน้าผมมองว่าไปเปิดช่องกลางที่มันเป็นอัปเกรดธาตุของธาตุแสงกับธาตุมืดดีกว่า แล้วก็ ถ้าผมว่าไปเปิดเดือนเมษาจะดีกว่า ผมว่าข้ามมาเลยไอ เดือน อะไรนะ อ๋อเดือน เดือนกุมภาไปเลย แล้วผมลืม นี่ไง อย่างแม่น อืม ถ้าเอาความคุ้มค่าของเกียร์นะ ผมมองว่ารอบ เมษาคุ้มสุด เพราะว่ามันได้โดนเจ็ดดาวด้วย มีโอกาสได้โดนเจ็ดดาวช่องหน้าเนาะ แล้วก็ ช่องกลางก็มีโอกาสได้โดน อ่า ได้โอกาสได้อัปเกรดธาตุแสงกับมืด เพราะงั้นผมเลยมองว่า เออ มันน่าสนใจ ถ้าเลือกก็ แนะนำเลย ไปเมษาเลย ถ้าใครที่รอได้นะ แต่ถ้าใครที่อดใจไม่ไหวเปิดเดือน เอ่อ กุมภาก็ได้นะ ถ้าใครอดใจไม่ไหว อยากได้โดนแปดดาว แต่ก็จะมีตกแต่งอะนะ เจ็ดดาว แต่ผมมองว่า เดือนกุมภาคุ้มกว่า ออกเถอะ เรียบร้อย แรปเตอร์ ไวโนซิแรปเตอร์ โอ้ยอยากเก็บ แต่มันก็อยากได้ ประสบการณ์ โอ้ย จะคิดก่อนผมจะหาตัวจากไหนอีก หอคอย เออผมก็ไม่ได้ค่อยขยันไต่ด้วย อีกนานเลยว่ะ ถ้าเปิดแล้วมันได้มันก็ดีแหละ แต่เปิดแล้วมันไม่ได้นี่ดิ ปัญหาเลยอะ ไม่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  ภาพ flashback ผมกลับมาเลยรอบ เคส เอ็ม อะ flashback กลับกลับมาเลยอะ โอเคครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้แหละมั้ง ไม่มีอะไรละ นะ คือแบบ ผมไม่อยากจะเป็นเหมือนรอบนั้นนะดิ ไม่เป็นไรผมยังมีตั๋วอีก ที่จริงเขาควรจะแพ้นะเราไม่ตัดตัวกันบินด้วย โดนหยุดห้าวิแน่เลย ถ้าโดนหยุดห้าวิอ่ะ ดูดิ ผมว่าถ้าไม่มีหยุดห้าวิน่าจะชนะไปละ หยุดห้าวิสามตัวเลย เขาแบบไม่ใส่การบินด้วยไง น่าชนะจัด แต่ก็อย่างว่านะ มันต้องอัพอ่ะ แล้วไอดีใหม่ๆอย่างเงี้ย มันก็หาอัพยากนะ อืม เพราะว่ามันจะได้ไอ้ นี่ไง ถ้าต้องรีให้ได้ด้วยนะ ถึงจะแบบ เขาเรียกว่าไง คอมโบ คอมโบเซตหย่อสุดต่อ ได้ ผมอัพรับไป เดี๋ยว เดี๋ยวคลิปหน้าพรุ่งนี้ค่อยมาไต่แล้วกัน เดี๋ยวผมมาไต่แบบ จริงจังหน่อยแล้วกันพรุ่งนี้ แล้วเจอกันครับทุกคน เออผมขอตัวไปย้อมใจก่อน เปิดไม่ได้สักไอเดียนะ คือแบบ เกลือมากจริงๆนะตู้เนี้ย โหเราเปิดสามร้อยเพชรไม่ใช่ว่าจะได้ด้วย เผลอนี่เปิดไปพันสองไม่ใช่ว่าจะได้ แต่มันก็แค่ว่ามีโอกาสลุ้นน่ะ หวังว่าไปลุ้นเกียร์ที่มีการันตีจะดีกว่า เขาปรับหรือยังเนี่ย การันตีเกียร์ตรงเนี้ย อ่า หายไปแล้วนะครับ ตอนแรกยังมีการันตีเกียร์อยู่ แต่ว่าตอนนี้สี่หลังจากสี่ทุ่มปั๊บหายไปเลย นะ ตามนั้น ผมก็เปิดการันตีไม่ซีเรียสเลยอยู่แล้วนะครับ โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ ใครที่ชอบฝากกดไลค์แล้วกันนะ เป็นกำลังใจให้ดีหน่อยแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนไปแล้ว สวัสดีครับ